เฮ้ยแกมีเหตุอันใดที่ต้องมาที่เมืองนี้เฮ้ยไอ้หนุ่มเสื้อดำ เฮ้ยฉันคุยกับแกอยู่นะเว้ยถามแล้วต้องตอบ แกมาที่นี่ทำไมไอ้หนุ่มเสื้อดำ แล้วมือแกอะถืออะไรอยู่ เอาล่ะถ้าแกไม่ตอบจะถือว่าแกเป็นภัยให้กับเมืองละกันพวกเรารุยดีดีสปาร์ตัน
สปาร์ตันลุยมัน
เตะมากเลยโอ้ยทำไมตัวนี้มันไม่เคลื่อนวะเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยลมมันพวกเราโอ้โหยังไงมันก็ตายจัดมันให้หมดจัดมันนี่เฮ้ยทำไมมันยืนอยู่เฉยๆวะเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมมันไม่เคลื่อนที่เลยวะเฮ้ยหรือว่ากูกำลังสู้กับหินอยู่เฮ้ยมันหรือมันยังไงหรือมันยังไงกูงง โอ้พวกเราทำไมพวกเราล้มกันเองเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรเลยดิมันอยู่คือมันเฉยเฮ้ยมันยืนของมันเฉยทำไมพวกเราตายกันเอง
เขาบอกเราตีกันเองครับหัวหน้าเราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทำไมสปาร์ตันเราโง่อย่างนี้
แกทำลูกน้องฉัน
ไม่พวกเราตีกันเองครับท่าน ตอนนี้เราเหลือแค่3 คนแล้วครับท่านจะฆ่ากันเองเลยครับท่านปล่อยวางได้แล้วแล้วปล่อยออกจากมันเถอะผมว่า
ตอนนี้เหลือแค่2 คนแล้วท่าน
โอ้โหผมว่าอย่าเลยครับท่านท่านจะฟันหน้าผมท่าน
แกต้องตายวันนี้แกฆ่าลูกน้อง
ฉันไม่ท่านอะราคาลูกน้องตัวเอง
ไม่รู้แล้วเว้ยนี่โอ้
เรียบร้อย
แกเป็นคนเดียวแกเป็นคนเดียวที่ทำให้พวกเราสูญพันธุ์พวกแกเลยไอ้ชุดดำแม่งเอ้ยเฮ้ย โอ้ขากูติดกับมึงละขากูติดแล้วแม่งเอ้ยจะสู้มึงยังไงวะโอ้ยใส่พลังใส่อีกมันก็ยังไม่ตายแม่งยังไงวะเนี่ยตอนนี้โอ้ยเฮ้ยมันยุ่งยากยุ่งเย็นจังเลยวะเฮ้ยทำลูกน้องกูตายเอาคืนต้องเอาคืนเท่านั้น ถ้างั้นแกก็ต้องเจอฉัน ต้องเจอฉันเท่านั้นฉันจะฆ่าแก ฆ่าแกคนเดียว วันนี้ครับตอนนี้ช่วยจะโปรก็กลับมาดูเกมแทบจะได้เกมตัวเดียวแบบจ้าเลยนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราได้มาสร้างตัวละครโอ้โห เห็นแล้วกูหงุดหงิดแทนเลยนะครับนั่นก็คือ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ชัชชาติสิทธิชัย เฮ้ยสิทธิพันธ์นี่หว่ากูลืมชื่อนะครับนะไม่เป็นไร นั่นแหละนะครับนตอนนี้นะครับเราก็ได้สร้างตัวละครนี้ขึ้นมาครับด้านหลังอาจจะดูแหว่งเหมือนขอทานหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งอาชัชชาตินี่เป็นถึงรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับนะเราอาชัชชาติก็เคยเป็นอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีของกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับนะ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  ซึ่งน้องๆหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับเพราะว่าภาพนี้โอ้โหโคตรโด่งดังเลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยรู้จักนี่ผมจะตึ้งให้ดูนะครับนี่ เนี่ยเห็นไหม รู้จักไหมถ้ารู้จักเนี่ยก็คือแบบว่าก็คือว่ามึงโตระดับหนึ่งแล้วนะครับนะแต่ถ้ายังไม่รู้จักไม่เป็นไรก็คือเป็นภาพมีมของคุณฉัตรชัยนะครับหรือว่าอาจารย์ชาติเราเนี่ยนะครับนะก็คือเดินไปทำบุญนะครับนะเราวัดเนี่ยอยู่แถวบ้านนะครับนะก็เลยเป็นแบบว่าชุดแบบ
ออกกำลังกายชิวๆนะครับนะทำบุญที่วัดแบบไม่ใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยเป็นภาพมีมตลกๆนะครับในยุคแบบโอ้โหเก่ามากนะครับนะ2014อ่ะคิดดูแล้วกันนะครับนะ นานมากนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าชัชชาติจะทำอะไรได้แต่ก่อนที่เราจะเล่นนะครับนะไปดูที่การสร้างตัวละครกันก่อนเลยลุย มาดูกันนะครับว่าเราจะแต่งอาชัชชาติยังไงนะครับนะมาดูกันนะอันดับแรกตั้งชื่อก่อนชาติ แล้วก็ชาติเขียนยังไงวะชาติอย่างเงี้ย เอ้ยตัวซีตัวหนึ่งปั๊บนะ น่าจะประมาณนี้แหละอ่ะก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับชัชชาตินะครับนะอาจารย์ชัชชาติมาดูกันนะครับว่าเราจะแต่งยังไงนะครับกับอาชัชชาติเรานะครับซึ่งอาชัชชาติของเราเนี่ย มีผมทรงตั้งเนาะซึ่งมันมีในแท็บเนี่ยโอ้โหเปิดมากูก็ได้แล้วนะครับในทรงนี้แหละเข้าใกล้สุดนะครับเพราะว่ามันไม่มีทรงแบบรูปแบบอื่นแล้วแหละนะครับนะนี่แล้วก็ปรับเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือสีผิวนะครับนะเราต้องมีสีผิวด้วย ซึ่งอาแกนี่ผิวออกค้ำๆหน่อยนะครับนะเอาอย่างนี้หรืออันนี้ดีวะอันไหนดีอันไหนดีอันล่างแล้วกันนะครับอ่ะไม่แล้วกูเปลี่ยนใจนะครับนะเอาเป็นสีผิวแบบเข้มกว่านี้นะครับนะ ซึ่งเสื้อที่อาชัดชัยเขาใส่เนี่ยจะเป็นแขนกุดนะครับนะแขนกุดอะ แขนกุดอะนะครับโอ้โหมีเพียบเลยนะครับแขนกุดเรานะฮะเราต้องหาดีๆก่อนนะครับเอาแบบที่มัน สวยที่สุดนะครับนะเพื่ออาชัดชัยเลยนะครับเอ้ยชัดชาติพูดผิด5 นาทีผ่านไป โอ้โหเอาไปเอามานะครับผมคิดว่าง่ายนะครับนะเสื้อแบบนี้นะครับที่จริงมันก็ง่ายแหละมันมีเสื้อกดหลายอันอยู่นะครับแต่ประเด็นก็คือ สีผิวนะครับก็คือไอ้เสื้อเนี่ยที่ผมทำเป็นสีผิวเนี่ยนะครับมันสูงเกินพวกเสื้อกล้ามธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับนะดูดิมันเห็นเป็นสีทับเลยนะครับดูดิ เนี่ยอันเนี้ยมันได้อยู่นะครับแต่เสือกสั้นเกินไปอีกนะฮะ แล้วดูแบบเนี่ยอย่างชุดเกราะอย่างเงี้ยมันก็พอจะได้อยู่นะครับนะถ้าผมแต่งเป็นสีดำจะเป็นไงวะ นะครับอ่ะอันนี้แหละเป็นตัวเดียวที่ได้นะครับนะผมต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้แหละ อ่ะตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะนะ ได้เสื้อปิดละโอเคแจม อ่ะเอาละครับต่อมาหากางเกงนะครับซึ่งกางเกงเนี่ยสั้นมากเลยนะครับตอนที่ เดินทางไปวัดนะครับนะ นี่ได้อยู่นะครับได้ไหมคุณว่าได้ไหม นะครับนี่เอาละเอ้ยแป้งได้เลยว่ะโอ้เจอกับคนเดียวกันแล้วต่อมานะครับส่วนรองเท้านะครับแกบอกว่าแกไม่ใส่นะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแกแกเดินไปวัดนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ให้แกแล้วต่อมาส่วนที่สำคัญนะครับประเด็นก็คือ อาชัดชาติเราเนี่ยนะครับนะถือถุงนะครับประเด็นก็คือกูจะเอาถุงยังไงนะครับนะกูจะสร้างถุงขึ้นมายังไงประเด็นแล้วตอนนี้เราก็ได้ของที่มาแทนถุงแล้วนะครับนั่นก็คือเหยือกน้ำนะครับเอาที่มันใกล้เคียงสุดมันก็ดูยังไงก็ไม่ใกล้เคียงหรอกนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งเดียวที่ถือแล้วดูเหมือนชัดชาติที่สุดนะครับนะซึ่งโอ้โหตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆมันจะเป็นท่าเดียวกันกับที่ <laughs> อาชัดชาติเดินเลยนะครับดูดิขาดิ ท่าเดียวกันเลยนะครับนะ ซึ่งความสามารถตัวละครตัวนี้นะครับนะผมจะไม่เอาอะไรเลยไม่เอาเลยนะครับไม่เอาสักอย่างนะฮะนะรู้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ไม่สามารถสู้คนได้นะครับ นะครับเป็นตัวละครที่อยู่นิ่งๆแต่ไม่มีทางตายคุณงงไหม <laughs> ผมจะเอาเหมือนให้มันเป็นเหมือนในรูปมีมเลยนะครับนะ ซึ่งผมให้เฮียแกเนี่ยเอาน้ำหนักประมาณเป็นหมื่นเลยนะครับก็คืออะไรใครโยนอะไรมาใครชนอะไรมาใครต่อยอะไรมาก็คือยังไงก็ไม่ปลิวนะครับส่วนเรื่องนี่ผมให้โอ้โหไปเลยนะครับหลักล้านนะครับ ส่วน movement attack การโจมตีแล้วก็ damage ผมไม่เอานะครับนะนะครับอ่ะเอาละผมว่าเราเสร็จแล้วนะครับสำหรับสร้าง อาชัชชาติเรานะครับนะ นะครับนะ เอาละครับอันดับแรกจะต้องมาเจอกับเผ่าหินนะครับซึ่งชัชชาติแบบ ฉันจะไม่พูดอะไรแล้วกันเอาละใส่มาเลยแม่งด้านหลังเหมือนขอทานยังไม่รู้นะครับนะอาชัชชาติผมนะครับแต่งสักโอ้โหอาดูแย่เลยนะครับโอ้โหโยนหินไปเร็วไม่เป็นไรไม่เข้าเอ้ยพวกเราทำไงดีวะโอ้ยเอาดิเอาดิซึ่งความสามารถจริงๆนะครับของอาชัชชาติถึงแม้จะไม่มีนะครับแต่บอกเลยว่ามันคือความสามารถลับก็คือทำให้ทุกตัวนั้นตีกันเองนะครับนะแบบพวกมันไม่รู้ตัวดูดิแป๊บเดียวตาย2นะครับตาย3เอาด้วยนี่โอ้โหขนาดเช้า <laughs> ยังชนไม่ปิวอ่ะนะครับเนาะโอ้เอาละพวกเราเราจะใช้พลังบูดู1 2 3นี่แหละเป็นไงล่ะโอ้โหโยนหินยังไม่เข้าโอ้ขนาดช้างชนยังไม่เข้านะครับนะแล้วช้างก็เลือดรถด้วยแม่งเอ้ยจิบริวปิวสุดๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวผมว่าไปดูชุดอื่นกันดีกว่านะครับว่าจะทำให้พี่แกขยับได้หรือไม่นะฮะ เอาล่ะมันต้องเจอสูตรนี้เด็กแว้นขับรถแรงมาชนมันเลยแย่นะ โอ้โหติดโอ้พวกเราเฮ้ยทำไมเราชนมันไม่ไปไว้นี่โอ้โหนะครับนะโอ้โหบอกเลยว่า ใครเอาพี่แกล้มได้ถือว่าแม่งโคตรโหดนะครับตอนนี้พี่แก <laughs> ยืนอยู่ ไม่มีใครล้ม <laughs> พวกเราเอาอย่างไงดีเนี่ยแม่งไม่เคลื่อนเลยเขาบอกว่าถ้าเคลื่อนพี่แกได้เดี๋ยวจะให้ร้านหนึ่งซึ่งพวกเราก็ยังทำไม่ได้โอ้โหใครจะทำได้ว่าพี่แกไม่เคลื่อนเลยว่าพวกเราขนาดเราขับรถโอ้โหรถเร็วขนาดนี้โอ้โหดูดิกิ้งกิ้งพวกมันฆ่ากันตายเองนะครับนะโอ้โหนี่คือความสามารถใหม่ของชัชชาตินะครับนะของอาชัชชาตินะครับต้องพูดให้เรียบร้อยวันนี้หน่อยนะฮะ โอ้โหดูอาชัชชาติดิดูครับพวกเรากิ้งกันหมดแล้วแม่งไอ้รถพังไปหมดแล้วเนี่ยแม่งมัวแต่ชนกันอยู่เนี่ยโอ้โหดูดินะครับนะนี่แหละคือความสามารถในพวกมันฆ่ากันเองนะครับของอาชัชชาติเรานะฮะ เอาละครับต่อมาแผนใหม่นะครับนะไอ้พวกด็อกเตอร์บอก ถ้าเราทำให้มันล้มได้หรือมันเคลื่อนที่ได้นั่นเราจะได้รางวัลเลยเหรอโอเคเอาไปเลยนะครับรางวัลถ้าให้มันล้มหรือเคลื่อนที่ได้ติโดนไหมนะครับนะเฮ้ยพิษก็ทำให้เซไม่ได้นะครับอุ้ย แข็งชิบหายโอ้ยพวกเราทำไงดีเนี่ยโยนไปโยนไปโยนไปโยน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 อุ้ยแข็งโป๊ะนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเราโยนไปอีกโยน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  แม่งไม่เกิดอะไรขึ้นเลยว่ะดูนี่เพื่อนพี่แกเลือดลดเลือดไม่ลดเลยนะครับนะ โยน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  รู้สึกว่าพวกเราจะฆ่ามันไม่ตายแล้วไม่ได้รางวัลด้วยพวกเรา
งั้นแกต้องเจอพระรามแล้วแหละมาดูกันนะครับว่าพระรามจะสามารถจัดการอาชัชชาติเราได้หรือเปล่าปิ้ว น่าจะเคลื่อนที่นะโอ้โหธนูยิงแบบตูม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  พระรามยิงรัวนะครับพระรามยิงรัวพระรามยิงรัวโอ้โห
โอ้โห อาชัชชาติกูยืนเฉย นะครับนะเฮ้ย โอ้โหนะครับธนูลมแม่งลอยไปไหนของมันวะนะพระรามยิงไปไหนของพระรามวะนะครับแต่ พระรามก็ยังใช้ธนูของพี่แกนะครับเคลื่อนที่ยังไม่ได้เลยนะฮะ
งั้นมึงต้องเจอกับบาริสต้าลุมยิงอัดเข้าไปเลยพวกเรา เรามาแบ่งรายได้กันเฮ้อถ้าให้พวกมันเคลื่อนที่ได้ถ้าให้ชัชชาติเคลื่อนที่ได้นะจัดการไปยิง พวกเรายิงบอย
โอ้ยยิงพระ โอ้ย นิ่งลูกที่2เป็นไง3 4นะครับเฉยมากไม่เกิดอะไรขึ้นกับพี่แกเลย
ยิงเข้ามาเลยตุ้ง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 
โอ้โห จนมาเลย แม่งตลกว่ะ เฮ้ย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 เกือบได้นะครับนะเกือบล้มนะครับตะกี้นะครับแอนตูดนิดนึงนะครับนะเอาเว้ยนี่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 ยิงเข้ามาได้ บาริสต้ายังเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับพวกเราแม่งเอ้ยกูจะมีบาริสต้าไปทำไมธนูเคลื่อนที่ยากเนี่ยแม่งเอ้ยถ้ายิงมันไม่เข้าเลยมันเป็นบ้าอะไรของมันวะเนี่ยทำไมทำแค่นี้ทำไม่ได้พวกเราได้รางวัลเร็วแม่ง
งั้นเจอกับพี่โตพี่โตนี่บอกเลยว่าแรงชนชนกระทิงเลยนะครับนะอาซีมาเซมาต้นตาเราได้รางวัลแล้วเราก็ไปเต้นกันต่อเลยพวกเรา โอ้โหไม่เป็นไรนะโอ้โหทำไมไอ้นี่มันไม่เคลื่อนที่เลยว่าแปลกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเราชนด้วยแรงกระทิงเลยนะเนี่ยโอ้ยเอาแล้วเว้ยพี่โตพี่โตไล่สับสับฆ่ากันเองด้วยนะ
เฮ้ยพวกเราหยุดฟันกันก่อนเฮ้ยหยุดฆ่ามันเพื่อรางวัลเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยพวกเราโดนฆ่ากันเองแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรบ้านะครับนะโอ้พี่โตก็ยังเอาไม่อยู่นะครับนะเอาไม่ได้ว่ะนะครับไม่เคลื่อนว่ะ
อ่ะงั้นมึงเจอแอริสแอริสอาจจะกระโดดแล้วก็ทุ่มไปนะครับอาจจะปิวก็ได้นะครับนะไปแอริสจัดการมัน1 2 3
โอ้โหแอริสตายแทนนะครับจมดินตายก่อนด้วยซ้ำนะฮะ อ่ะงั้นเอาไวกิ้งแม่งเลยนะครับเอาหัวโมงแม่งไปเลยดูซิมันจะเคลื่อนไหมพวกเราหัวโมงอย่า หัวกูแตก โอ้ยดูดิ พวกเราจะไปหัวโมงมันไม่ได้เลยค่ะหัวโมงมันไม่ได้เลยค่ะทำไมหัวโมงตัวนี้มันไม่เคลื่อนเร็วโมงกันเองนะครับนะโอ้
ดูดิอู้โมง
อี โอ้โหโดนชนกันเองนะครับไอ้ควายนะครับโอ้โหนี่โอ้โหพวกเรากำลังจะตายสูญพันธุ์กันหมดแล้วเพราะว่าเรามัวแต่ฆ่าเอารางวัลกันดีแหละนะครับทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับมันเลยโอ้โหนะครับชนกันเองชนกันเองชนกันเองเอ้าตายเหลือนี่คนเดียวนะครับนะ แกทำร้ายครอบครัวฉัน นะครับที่จริงนะครับที่ไหนได้นะครับมามันเกิดจากการ คิดร้ายกับคนอื่นก่อนนะครับนะมันเลยเป็นผลบ่วงกรรมนะครับและสะท้อนกลับนะครับ แม่งเฮ้ยช่องกูให้ข้อคิดเฉยอะไรวะเนี่ย
อ่ะงั้นมึงต้องเจอค้อนฉันแล้วแหละแก จะแน่สักแค่ไหนถ้าเจอค้อนทอหนักที่สุดในโลกแล้วจัดการ
ตัวฟ้าผ่าไปนะครับนะไม่เป็นไรแต่โดนค้อนมึงปิวแน่โยเนียนจัดการมันตับ เอ้าเฮียอะไรวะ ไม่เคลื่อนวะ อ่ะต่อมาลองพวกจอมขมังเวทดูนะครับดูซิมันจะสามารถทำให้ชัชชาติเคลื่อนที่แล้วรับรางวัลได้หรือเปล่า
จิกไ
โอ้โห ไม่เคลื่อนเลยว่ะดูดิดูดิโอ้สบายมากนะครับ โอ้ยปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเพื่อเงินรางวัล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 กูว่าพรุ่งนี้แม่งเหนื่อยตายแน่ๆเลยว่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมคิดออกแล้วนะครับเอาไฟเย็นไงไฟเย็นมันมีพลุอยู่นะครับพลุไฟเย็นที่จะทำให้ศัตรูลอยได้นะครับนะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมาดูกันนะครับว่าจะชาติจะลอยไหม เฮ้ย ลอยไหมไม่ลอย <laughs> อยู่ยงคงกระพันนะครับนะโอ้ย เอาเจอพายุเจอพายุ ไม่เป็นไรเลยว่ะ โอ้ไฟเย็นถึงกับงงแดกนะครับนะ
ไฟเย็นบอกอู้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้กูไม่เคยทำให้ใครไม่ล้มมาก่อนแม่งโอ้ยนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
โอ้โหนะครับนี่ไฟเย็นนะครับเราควรจะทำให้ศัตรูลอยแล้วแต่ตัวนี้มันไม่ลอยเลยนะครับ
อ่ะงั้นมึงเจอกองทัพละกันนะครับกองทัพสหรัฐยิงอัดเข้าไปเมเด้145 321 7298กูพูดอะไรของกูเนี่ย
ตู้เข้าไปนะครับชัดๆเคลื่อนที่ไหมเฮ้ย นะครับ ไม่เคลื่อนเลยเลยครับนะแล้วรถถังก็ขับเหยียบไม่ได้ด้วยนะครับไอ้นี่พยายามจะต่อยหน้าครับพออยู่ใกล้สุดทำไมไม่เอาตีนเตะหัวไปเลยล่ะนะครับดูดิโอ้โห นะครับรถถังยัง <laughs> ผ่านไม่ได้อ่ะ มึงคงเหยียบมันไม่ได้แหละกูพูดจริงๆนะเดี๋ยวพวกมึงก็จะตายกันเองนะคอยดูนะยิงใส่กันเองดูดิทหารแต่ละคนที่อยู่ด้านบนฆ่ากันตายหมดแล้วนะครับนะ
เอาละมึงต้องเจอกับซุปเปอร์นักมวยซุปเปอร์นักมวยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจัดการมันซุปเปอร์นักมวยได้เลย
เพื่อเงินรางวัลฉันให้ได้อยู่แล้วอย่า กูว่าต่อยกันเองตายมันไม่เคลื่อนอีกแล้วนะครับอาชัชชาติผมเนี่ยค่อนข้างอยู่ยงคงกระพันนะครับนะโอ้โหท่านี้มีมนี้นะครับนะสุดยอดนะครับดูดิดูดิ
พวกเราเริ่มต่อยมัน
มันไม่เคลื่อนเลยอ่ะไม่มีทางเคลื่อนเลยนะครับคุณอาเรา อาชัชชาติเราไม่นะโอ้โหนะครับต่อยกันเองตายซะเองนะครับนะไอ้พวกซุปเปอร์นักมวยนะครับนะดูดิเหลือ4ตัวแล้วนะครับนะ เอาหลังงั้นถ้าจะอาชัชชาติจริงๆต้องต่อยกับพวกนักคณิตศาสตร์นักคณิตศาสตร์บอกเราคำนวณมาดีแล้วมันล้มแน่เอาละฟึบ เคลื่อนแล้วท่านผู้ชม กูว่าแล้วมันต้องเคลื่อนกูว่าแล้วโอ้โหจะจับหัวตัว อาจารย์โอ้โอ้มีคนทำแล้วเหรอมีคนทำแล้วมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ยตัวฉันเคลื่อนที่แล้วไม่น่าเชื่อเลยโอ้พวกแกเป็นใครกัน
พวกเราคือนักคณิตศาสตร์สุดยอดไปเลยพวกเราคืออัจฉริยะนะครับ
อาจจะใช้เคลื่อนที่แล้วนะครับหัวโตเป็นโอ้โหนะครับอย่างกับโฆษณาฮอนคูนะครับที่มันแต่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 เคยดูไหมนะครับ เอาแล้วนักคณิตศาสตร์ก็ตายนะครับเหมือนโดนชัชชาติแดกเข้าไป เหมือนโดนอาชัชชาติกินเข้าไปนะครับนะเรียบร้อย แล้วถ้าคราวนี้เป็นฟิสิกส์บ้างล่ะนะครับนะเป็นสายรบบ้างนะครับนะดูซิ ย่อส่วนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอุ้ย อาชัชชาติหัวหายนะครับ
แต่ฉันก็ไม่เคลื่อนที่นะโอ้โหกลายเป็นหัวติดลบนะครับดูดิ
เพราะพวกนี้มันโยนได้ถึงหัวนะไง แต่อาชัชชาติเราก็เดินอยู่เฉยๆนะครับนะไม่เคลื่อน แต่ถ้าสมมติเป็นคณิตศาสตร์แบบว่าขยายขนาดนะครับนะก็จะเคลื่อนที่นะครับเพราะหัวมันสร้างน้ำหนักได้หนักกว่านะครับมันโอ้โห มันทำให้เคลื่อนที่ได้นะครับนะ แล้วครับต่อมาก็คือปอบผีฟ้านะครับตัวที่น่ารุ้นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะเฮ้ย เคลื่อนที่แล้วโว้ชัดชัดเคลื่อนโอ้จับไม่ได้อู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 ้โดนทุบไปนะครับชัดชาติกูเคลื่อนเลยเอาเฮ้ยเคลื่อนเลยแต่บอกเลยว่าชัดชาติกูไม่ตายหรอกนะครับนะอาชัดชาติกูไม่เป็นหยังโอ้โหนะครับนะมึงจะทุบกูกี่รอบกูก็ไม่ตายนะครับนะดูดินะครับ ปอบผีฟ้าระเบิดตัวไม่ปลิวเลยนะครับนะแต่ใช้มือจับได้นะครับมือนี่โอ้โหจะจับหนักแค่ไหนก็ตายหมดนะครับเอ้ยก็ดึงได้หมดนะครับโอ้โหนะครับเป็นตัวที่2นะครับที่ทำให้ อาชัดชาติเคลื่อนที่ได้นะฮะ ลองซุปเปอร์ชาวนาดูนะครับดูที่ซุปเปอร์ชาวนาจะทำได้หรือเปล่านะครับเนาะเอาเดี๋ยวกันต่อย อุ้ยอุ้ยกูนึกว่าไม่เคลื่อนนะครับนะอ๋อจริงๆเคลื่อนอยู่นะครับดูดิดูดิโอ้โหซุปเปอร์ชาวนาก็ทำได้เหมือนกันนะครับตัวที่3นะครับโอ้โห พระชัดชาติตายเลยครับนี่นะครับไม่ได้แค่เคลื่อนที่นะครับแต่ฆ่าเลยนะครับโคตรโหด ไอ้ยะ เอาละครับต่อมาอาชัชชาติเราก็ต้องมาเจอกับคุณยายแกนนี่นะครับมาแล้วคุณยายแกนนี่บอก นี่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 ฟาดแม่งตายนะครับเนี่ย กูบอกแล้วไม่ว่าคุณจะโหดขนาดไหนยายก็ฟาดตายได้หมดนะครับนะโอ้โหไม่รวมแม้แต่อาชัชชาติก็ตามนะครับก็สู้บ่ได้นะครับนะ ต่อมารองอะไรนะชื่ออะไรนะที่น้องๆบอกผมนะครับมันมีชื่อจริงด้วยนะครับไอหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับนะมันชื่ออู๊ดใช่ไหมหัวหน้าของสมาคม ผู้รู้เบื้องหลังความจริงอะไรสักอย่างเลยนะครับเอาแล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้โอ้โหคิดได้ไงเนี่ยไอหัวหน้านะครับเอาเชือกนะครับมาจับนะครับโอ้ยจับหัวหน้ามึงแทน <laughs> ชัชชาติไม่ไปนะครับนะชัชชาติบอกโอ้ดึงฉันยังไงให้ตายยังไงฉันก็ไม่ไปหรอกไอ้พวกเราดึงแบ่งเร็ว ตะกี้เราดึงผ้าเสือกดึงหัวหน้าตายแทนเลยนะครับไอโอ๊ตนะครับนะส่วนลูกน้องนะครับ ก็ได้แต่ดึงแล้วก็ดึงไม่ไปนะครับนะดูดิ <laughs> เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับไอ้ปื๊ดดูซิว่าไอ้ปื๊ดจะมีพลังสูงจนแบบว่าทำให้ชัชชาติเคลื่อนที่ได้หรือเปล่านะครับนะเอาละไอ้ปื๊ดกระโดดไป มาแล้วเพื่อการดูดยาที่สูงสุดของฉันเป็นไงเฮ้ยชัชชาติเคลื่อนที่นะครับแต่ไม่ได้ตายด้วยนะครับนะนี่เป็นการบอกนะครับว่า เฮ้ยอันนี้คือเพิ่งตายนะเป็นการบอกได้ว่าก็คือชัชชาตินะครับพรมไอ้ปื๊ดนะครับตะเกียเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าชัชชาติยังไม่ตายก่อนที่ไอ้ปื๊ดจะทุ่มนะครับก็คือมันทุ่มไปสงสัยเป็นเพราะว่าไอ้ปื๊ดน้ำหนักมันเยอะนะครับนะเวลามันชนน่ะชัชชาติมันเลยเคลื่อนที่เป็นไม่ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมไม่มั่นใจแต่ที่รู้ก็คือมันทำให้ชัชชาติเคลื่อนที่ได้นะครับนะอาชัชชาติเรานะฮะ ได้เรื่องว่ะ นะครับได้เรื่อง นะฮะไอ้ปื๊ดเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ อาชัชชาติเคลื่อนที่ได้นะครับนะจำไว้เลยนะฮะผมไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าผม จำไม่ได้แล้วนะครับว่าทางกายภาพผมปรับอะไรให้มันมากความสามารถพิเศษผมปรับอะไรให้มันมากนะครับนะแต่ที่รู้ก็คือมันทำอาชัชชาติเคลื่อนที่ได้ส่วนนอกนั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะ เรียกได้ว่าก็คือทำให้อาชัชชาติเคลื่อนที่ได้แล้วนะครับเพราะว่า1ถ้าคนตีไม่แรงแล้วสามารถทำให้อาชัชชาติตายได้เลยเนี่ยก็ทำให้อาชัชชาติล้มไม่ได้นะครับนะ นั่นคือข้อ1ก็คือ damage ถ้า damage สูงก็ฆ่าได้นะครับนะ2ก็คือต้องเป็นพวกที่มีพลังปอบผีฟ้าก็คือแบบมีแนวพุ่งอ่ะพุ่งไปนะครับพุ่งสู้อ่ะ นะครับนะต้องมีพลังแบบนั้นถึงจะฆ่าได้นะครับนะ2 3ก็คือต้องมีมือนรกของปอบผีฟ้านะครับนะ นี่แหละมีแค่3ข้อเท่านั้นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของไอ้ปืนนะครับเป็นตัวที่4ซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่า มันทำให้อาชัชชาติเคลื่อนที่ได้ไงนะครับนะไม่มั่นใจจริงๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันหนักด้วยเท่ากับอาชัชชาติพอดีเลยนะครับก็คือประมาณ10,000ใช่ไหมที่ผมอัพนะครับของอาชัชชาตินะครับนะแล้วไอ้ปืนก็10,000เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นไปได้ที่น้ำหนักเท่ากันมันอาจจะทำให้ ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนที่ได้เหมือนกันก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะครับนะโอเคมีทั้ง4อย่างก็คือ damage แรงปอบผีฟ้า มือของปอบผีฟ้าพลังของซุปเปอร์ชาวนาแล้วก็พลังของไอ้ปื๊ดนะครับนะมีแค่4อย่างที่ทำให้ชัชชาติเคลื่อนที่ได้นะฮะ โอเคแล้วสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นโอ้โหอาชัชชาติเราก็จบไปเท่านี้นะครับนะผมก็นั่นแหละนะครับนะดูฝูงไก่จิกนะครับจิกกันจนตายนะครับนะจนอาเขาแบบพวกมึงทำอะไรกูเนี่ยนะครับกูแค่จะไปทำบุญตักบาตร ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบและถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไปผมต้องขอโทษด้วยนะครับและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอ้เดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับเพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ A JECT PRO นะครับไปกดติดตามกันด้วยนะ